วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปชมนวัตกรรมในการรักษาภาวะโรคหลอดเลือดในสมองนะครับ สโตรก อัมพฤกษ์อัมพาตเป็นนวัตกรรมของปี 2021 ครับผม อยู่กับผมหมอต้อง Crystal V เสริมพลังบวกในตัวคุณนะครับผมเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็คือวันที่ 5 สิงหา 64 นะครับผมได้ไปบรรยายนะครับเกี่ยวกับนวัตกรรมที่นำมาใช้ในกลุ่มของคนไข้ที่เป็นภาวะหลอดเลือดในสมองสโตรกนะครับอัมพฤกษ์อัมพาต โดยกลุ่ม ที่บรรยายเนี่ยนะครับก็คือเป็นกลุ่มของลูกค้านะครับของทางเครือของแบงก์กรุงศรีนะครับเพราะฉะนั้นจึงไม่สามารถที่จะนำวิดีโอนะครับในการบรรยายเนี่ยเอามาเผยแพร่ได้นะครับผมดังนั้นนะครับผมในวันนี้เนี่ยนะครับผมก็จะ พาท่านผู้ชมนะครับไปดูของจริงกันเลยว่าตอนนี้นวัตกรรมเนี่ยนะครับที่ผมนำมาใช้ในการที่จะร่วมดูแลคนไข้ที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยนะครับ มีอะไรบ้างคนที่เป็นหลอดเลือดในสมองเนี่ยนะครับผม 80% ของคนไข้เนี่ยนะครับพบว่าหลังจากที่พ้นภาวะวิกฤตไปแล้วเนี่ย ตัวโรคนะครับมันยังทิ้งความผิดปกติไว้กับร่างกายคนไข้ไม่ว่าจะเป็นอาการแขนขาอ่อนแรงปัญหาเรื่องการพูดการสื่อสารนะครับการกลืนนะครับผมปัญหาเรื่องความจำการพูดนะครับพวกนี้ล้วนแต่เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นตามมาหลังจากภาวะหลอดเลือดในสมองนะครับดังนั้นการดูแลคนไข้เนี่ยเราจะต้องอาศัยหลายๆวิธีนะครับโดยวิธีดั้งเดิมที่เราเอามาใช้ก็คือการทำกายภาพบำบัดการทำกิจกรรมบำบัดเนี่ยนะครับหรือถ้าเกิดเป็นกลุ่มของพวกแผนไทยหรือแพทย์ทางเลือกที่เรามาใช้กันบ่อยๆก็คือเรื่องของการนวดการฝังเข็มนะครับในบางครั้งเนี่ยนะครับการรักษาเบื้องต้นเนี่ยมันอาจจะไม่พอในคนไข้ในแต่ละในบางคนนะครับผมดังนั้นเนี่ยนะครับตอนนี้มันก็จะมีนวัตกรรมต่างๆเอามาใช้ในการร่วมรักษาคนไข้กลุ่มภาวะสโตรกนะครับหรือกลุ่มหลอดเลือดในสมองหลายๆอย่างนะครับซึ่งในวันนี้เนี่ยนะครับผมจะพาท่านผู้ชมไปดูของจริงๆกันเลยว่าเราใช้ เครื่องมือหรืออุปกรณ์พิเศษอะไรบ้างนะครับผมในการที่จะร่วมดูแลคนไข้สโตรกครับผมของผมกันเลยนะครับ ซื้อ อันนี้นะครับก็จะเป็นลานสำหรับในการฝึกเดินหุ่นยนต์นะครับ อันนี้นะครับก็คือเป็นหุ่นยนต์สำหรับฝึกเดินนะครับคนที่นั่งอยู่นี่คือเป็น นักกายภาพคุณฤทธิ์นักกายภาพนะครับทำหน้าที่ในการฝึก อารมณ์เหมือนไอรอนแมนเลยนะ
ได้ครับ
ประกอบร่างแล้ว อันนี้ฝึกเดินนะไม่ได้เป็นแบบว่าชุดเกราะออกรบนะครับ ครับก็คือเราก็จะประกอบให้คนไข้ใส่หุ่นลักษณะแบบนี้แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์ข้างหลังเป็นคอมพิวเตอร์ผ่านแท็บเล็ตควบคุมการเคลื่อนไหวผ่านแท็บเล็ตนะครับผมโชว์แท็บเล็ตที่โชว์คุณ นี่
มันไม่เห็นนะมันปิดไปแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรในกรณีคนไข้ที่กำลังฝึกเดินใหม่ๆนะครับผมก็เขาจะการทรงตัวยังไม่ดีเราก็จะมีเครื่องในการช่วยพยุงนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าคนที่แข็งแรงแล้วเนี่ยเราก็จะให้เดินบนพื้นได้เลย ขอบคุณพี่ฤทธิ์นะครับ
คุณครับ
ห้องกายภาพนะครับก็มีเครื่องออกกำลังกายฝึกยืนฝึกเดินมาตรฐานนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นจักรยานที่แบบว่าใช้ในการช่วยปั่นนะครับไม่ต้องออกแรงเอง ตัวนี้นะครับก็คือเป็นเครื่องฝึกยืนแล้วก็เป็นเรียกว่าเป็น balance trainer นะครับผมใช้ได้ดีเลยนะครับในกรณีที่คนไข้กำลังที่จะฝึกยืนฝึกเดินนะครับผมหรือมีอาการขาสองข้างอ่อนแรงอยู่ นี่เลย เครื่องมืออันนี้นะครับก็คือถือเป็นไฮไลท์อันหนึ่งสำหรับคนที่เป็น stroke นะครับผมก็คือเรื่องว่า TMS นะครับผมเป็นเครื่องกระตุ้นด้วยแม่เหล็กสามารถที่จะกระตุ้นเซลล์ประสาทของตรงสมองแล้วก็เส้นประสาทตามแขนตามขาให้ฟื้น กลับมาทำงานได้เร็วขึ้นครับ อันนี้นะครับก็คือหัวกระตุ้นนะครับผมก็จะเป็นมันก็สามารถที่จะแปะไปบนบริเวณศีรษะของคนไข้เพื่อที่จะกระตุ้น บริเวณสมองส่วนที่เราต้องการได้หรือส่วนที่มีปัญหาได้นะครับผม ก็ใช้ได้ดีนะครับสำหรับกลุ่มของพวกสโตรกแล้วก็ นอกจากสโตรกแล้วนะครับในกลุ่มของพวกคนไข้ที่เป็นภาวะซึมเศร้าเนี่ยก็ใช้ได้ด้วยนะครับ แรกนะครับผมจะพาท่านผู้ชมมาดูที่ห้องทำกิจกรรมบำบัดนะครับที่นี่นะครับผมเราก็จะมีการจัดสภาพแวดล้อมนะครับให้เหมือนบ้านเพื่อที่จะให้คนไข้ได้ฝึกการทำกิจวัตรประจำวันก่อนที่จะกลับไปที่บ้านนะครับผม อันนี้น้องตังเมนะครับผมเย่ สิ่งที่คนไข้ต้องการมากที่สุดก็คือเวลาที่เป็นสโตรกก็คืออยากที่จะ กลับไปใช้ชีวิตประจำวันได้ใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ
สิ่งที่เราจะเทรนคนไข้ก็คือเราก็จะฝึกตั้งแต่การใช้งานมือ
นะตัดเคย
ก็คือฝึกใช้งานมือทั้งข้างที่อ่อนแรงแล้วก็ฝึกข้างที่มีแรงเนาะ
อ่าจับอืม
ส่วนเฟอร์นิเจอร์เนี่ยนะครับมันก็เราจะประจัดแบบความสูงให้แบบว่าวีลแชร์เข้าได้ก็คือจะเป็นตัวอย่างที่จะ ให้คนไข้เนี่ยสามารถกับญาติเนี่ยสามารถที่จะเอาจำแบบแผนนะครับผมหรือเป็นตัวอย่างให้เวลาที่จะเอาไปปรับ ที่บ้านนะครับ รวมถึงพวกอุปกรณ์เสริมนะครับผมในการที่จะใช้ในชีวิตประจำวันเช่นการอาบน้ำอันนี้แถบก็เป็นการกั้นพื้นที่เปียกกับพื้นที่แห้งนะครับเพื่อที่จะป้องกันการพลัดตกหกล้ม ราวจับนะครับผมเวลาที่นั่งชักโครกจะได้ป้องกันการล้มแล้วก็ทำให้คนไข้สามารถที่จะนั่ง ชักโครกได้อย่างสบายขึ้น
ภาพสะท้อนในกระจก
ตอนนี้ก็เป็นแบบ Mirror Therapy นะครับผมก็คือฝึกกับหน้ากระจกด้วยแล้วก็จะมีอุปกรณ์เสริมที่เป็น Mirror ใช่ไหมฮะเฉพาะแต่ว่าอันนี้ยังไม่ได้ออกมานะครับบรรยากาศก็ปลอดโปร่งโล่งสบาย
ใช่ วิวสวย
วิวสวย อันนี้ภูมิใจนำเสนอโต๊ะฝึก OT ฝึกกิจกรรมบำบัดนะครับฝึกมือมีอะไรพิเศษเป็นโต๊ะให้ดู
อ่า เป็นโต๊ะตัวยูเข้าไปได้เลย
โต๊ะตัวอยู่เข้าได้เลย
ระยะเอื้อมก็จะกว้างขึ้น แล้วก็เผื่อคนไข้บางคนสูง ตัวสูงก็ปรับ ให้สูงขึ้นได้
โอ้โห นะ
นั่นนะ
ไหนปรับแบบไฮดรอลิกกันเลยว่างั้น
ใช่ เต็มไปแล้วก็ได้ นี่
โอ้มีสกุลลุนชาตินะ โอเคให้เหมาะกับความสูงของคนไข้นะครับ
หรือบางทียืนทำเลยก็ได้ ฝึกยืนไปด้วยทำมือไปด้วย
ขอบคุณน้องตาเมนะครับสำหรับการพาทัวร์ห้องกิจกรรมบำบัดนะครับผมในการฝึกการ ใช้ชีวิตประจำวัน ADL Training นะครับกับ Fine Motor Movement นะครับการฝึกงานละเอียดของมือแล้วก็เรื่องของ ที่ตังเมทำอีกก็คือเรื่องของการฝึกพูดเบื้องต้นเขาเรียก Pre-speech นะครับผม
ค่ะ
โอเค ให้พูดชัดขึ้น รวมถึงพูดชัดขึ้นรวมถึงการสื่อความหมายการสื่อสาร
ใช่
ครับ เครื่องมือต่อไปนะครับก็คือเป็น Hyperbaric Oxygen Therapy ครับผมเป็นการให้ออกซิเจนความเข้มข้นสูงภายใต้ความดันอากาศสูงครับผม เอาละครับท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับก็ส่งให้บรรดาเพื่อนๆญาติๆที่มีปัญหาเกี่ยวกับอัมพฤกษ์อัมพาตสโตรกนะครับหรือมีปัญหาเกี่ยวกับข้องกับการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติเนี่ยนะครับให้เขาได้ดูว่าตอนนี้เนี่ยมันมีนวัตกรรมอะไรบ้างนะครับผมแล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับเพื่อที่จะไม่พลาด ข้อมูลนะครับที่ผมจะอัปเดตในครั้งต่อๆไปครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ